Sun will come back and kill it all.
This is how I used to smile.
<laughs>
สวัสดีค่ะอยู่กับส้ม
I mean, it's pretty green.
Yeah.
สมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ ตอนนี้พาสาวน้อยและหนุ่มน้อยออกมาหาอะไรกินค่ะ Say สวัสดีค่ะ
ส
The wind is strong, isn't it?
วัสดี ครับ
ซัมซุน Say สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ อยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
Torrevieja.
เราอยู่สเปนค่ะ เราอยู่สเปนกันค่ะ เพิ่งมาถึงวันที่สอง ค่ะ
Go-kart, it's a big go-kart track there.
เพิ่งมาถึงวันที่ สองเราจะไปหา
Well, you could have been doing that.
อะไรกินกันใช่ไหมคะ
Yeah.
มาถึงเมื่อคืนฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ
Well, if he's a good boy, I'd take him over.
ฝนตกใช่ไหมคะ
ฝนตกหนัก มาก
Never is.
ฝนตกหนาวด้วยค่ะ ดีนะคะ มีเสื้อแขนยาวเนาะ มีเสื้อแขนยาวมา ฝนตกหนาว ตอนนี้พ่อใหญ่ก็ขับรถไป เราจะไปหาอะไรกินกัน ใช่ไหมคะ คนสวยค่ะ
I ain't got care in the world, has he?
ไปหาอะไรกินกันใช่ไหมคะ
I
ไปหา
Asian food.
don't give a stuff about anything.
บ่หูเรื่องบ่แม่บอกเหียงเอ้ยเบิ่งแม่
Not like
เราจะไปกินอะไรกันเอ่ยวันนี้
ค่ะ
จะไปกินอะไรกันดีคะ
Well, I say we're going to sell this house first, haven't we?
ค่ะ
งงอีกแล้วงง
No point wasting anyone's time.
Have you had anybody looking at it now?
พ่อจะไปหาอหย่างกินไปกินอหย่างอยู่อยากกินอหย่างคะ
No.
หนู
No, it's not even on the
หนูอยาก
อยาก
market yet.
กิน
หนู
Got to wait for probate to go through, haven't we?
อยากกิน
อยากกิน อะไร
No, is that
Don't know.
อยากกินอะไรคะ ไม่ต้องคิดนานค่ะ บอกแม่มาอยากกินอหย่าง
So it flipping well out.
พิซซ่า
จะกินพิซซ่านะ
and chicken.
โย่ไก่
He drain his
ทอด
ไก่ทอด or Indian food.
account before he flipping died.
No.
ไก่ทอดอาหารอินเดียอีก
Selling and selling and selling up.
แล้วกินอินเดียทุกมื้อเลย
Kidding.
บ่เบื่อเลยนะ คะกินอินเดีย
So that's been frozen, but the money's still there, so
อีกแล้ว
อาหาร Chinese.
we'll get it, innit?
อาหารจีน อาห
อาหารจีน
Yeah, but
ารจีน
What?
กินไปเมื่อคืนนั่น
her sister will get half of it, won't
เด้จะกินได้จังไดก็จะกินอีกกินเมื่อ
she?
But
She could have milked that
คืน
I like อาหาร
off.
Do you know what? If I was Amanda, I'd sod her sister.
จีน
I don't even speak.
หนูชอบอาหารจีน
หนูชอบอาหารจีน
โอ้ยเบิ่งแม่ชอบอาหารจีนมา
No, she's not.
เบิ่งว่า daddy จะพาไปกินอหย่างพี่น้องค่ะ
Yeah.
ตอนนี้เราก็นั่งไปค่ะ เพราะว่า ฝนตกก็ขับรถช้าหน่อยใช่ไหมคะ
I remember that your house.
ฝน ตก outside yeah daddy ก็
And I could hear her saying, why
driving slowly yeah
some times to the kids, because we wanted to learn.
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
Yeah, she's
นะคะ
a bit daft.
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆจากแม่ส้มค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้านะ
Honestly,
คะพี่น้อง
like been dropped on her head or something, you know what I mean?
ค่ะ ขอบคุณค่ะ